สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเรียนเรื่อง How to use preposition of place. How to use preposition of place ซึ่งแปลว่าวิธีใช้คำบุพบทบอกสถานที่นั่นเองค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างการใช้คำว่า in กันนะคะ A cat is in a box. A cat is in a box. แปลว่ามีแมวหนึ่งตัวอยู่ในกล่อง ตัวอย่างการใช้ preposition on. A cat is on a table. A cat is on a table. แปลว่ามีแมวหนึ่งตัวอยู่บนโต๊ะ ตัวอย่างการใช้คำว่า under. A cat is under the table. A cat is under the table. แปลว่ามีแมวหนึ่งตัวอยู่ใต้โต๊ะ ตัวอย่างการใช้ preposition near. A cat is near a table. A cat is near a table. แปลว่ามีแมวหนึ่งตัวอยู่ใกล้โต๊ะ ตัวอย่างการใช้คำว่า in front of. A cat is in front of a table. A cat is in front of a table. แปลว่ามีแมวหนึ่งตัวอยู่ข้างหน้าโต๊ะ ตัวอย่างการใช้คำว่า behind. A cat is behind a table. A cat is behind a table. แปลว่ามีแมวหนึ่งตัวอยู่หลังโต๊ะ ตัวอย่างการใช้คำว่า next to. A cat is next to a table. A cat is next to a table. แปลว่ามีแมวหนึ่งตัวอยู่ถัดจากโต๊ะ ตัวอย่างการใช้คำว่า between. A cat is between tables. A cat is between tables. แปลว่ามีแมวหนึ่งตัวอยู่ระหว่างโต๊ะสองตัว มาดูตัวอย่างการใช้ opposite. A brown cat is opposite a blue cat. A brown cat is opposite a blue cat. แปลว่าแมวสีน้ำตาลอยู่ตรงกันข้ามกับแมวสีฟ้าค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอยู่บ้านก็เรียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ